อันยองๆสวัสดีนะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ วันดีนะคะจี้เข้าใหม่นะคะบัตรเชิญหลุมดำนั่นเองเออ ก็ เป็นจี้หลุมดำนะคะแถมมีบัตรเชิญติดมาด้วยก็ถือว่าเป็นจี้แบบ น่าสนใจมีโจมตีในตัวมันมันก็ feel เกี่ยวกับหลุมดำอะไรนะหลุมดำขังกงขังแถวอะเออมันก็คล้ายๆกันแต่ก็แค่เปลี่ยนนะเป็นบัตรเชิญมันก็ดูแบบ ดูน่าสนใจดู very good good เก๋นะคะแล้วเราก็เป็นพวกอ่าหลุมหลุมดำเฟมัสด้วยนะคะตอนนี้เสพติดหลุมดำสุดๆนะเออก็แบบอ่ะตอนแรกก็สองจิตว่าจะหาไหมหรือไม่หาดีอ๋อยังไงล่ะ เราต้องเก็บเพชรไว้นะเราจะเก็บไปถึงตอนไหนเพราะอารยอนก็เข้าบ่อยเหลือเกินอารยอนเข้าทุกอาทิตย์งงมาก <laughs> อารยอนอารยอนมาเก่งมากนะคะมาทุกอาทิตย์เลยอารยอนงงอยู่เรื่องนี้ นะก็เลยว่าอ่ะอะไรเดี๋ยวเราเอาปัจจุบันละกันเนาะอนาคตเดี๋ยวเราค่อยๆว่ากันดีกว่า เรื่องนี้อืม อ่ะเราจะต้องหานะคะ S หลุมดำ Dimension เอส สี่ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็สองสี่แปดก็ต้องหาหมี แปดตัวนะคะ A อีกสิบสอง นอกนั้นยังมี Dimension มีอะไรให้เลือกด้วยนะเนี่ยมีเรียนโลกกับ Dimension ด้วยนะทุกคนถือว่าโอเคเก๋กู๊ดมากนะคะ เออ อ่ะก็พูดทำทำเพลงไปสุ่มกันเลยดีกว่า ปิดไม่เยอะแม้ ฉันเอาให้ฉันให้ แปดพัน มากสุด แปดพัน ฉันเหลือ หมื่นสองพัน อ่ะฉันเหลือ หมื่นสี่พัน มั้ง ก็แอบแรงอยู่นะ เจ๊งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ห้าพันแม้ขอห้าพัน <laughs> ขอห้าพันได้ไหมคะ rate เท่าไหร่อ่ะโอ้โห rate เดียวกับดาร์กเลยเหรอ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรงอยู่นะมาดูว่าจะอวยไหมเพราะว่าเพราะว่ารอบแล้วมันอวยเรานะซีดาร์กอ่ะ เราเดียวขอขอไม่เกิน หกพัน ได้ไหม ห้าพัน หกพัน ก็จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ถ้ามากกว่านี้คือเจ๊งแล้วนะจะพูดเลยอืม อ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะคะ เออ เพราะว่าเริ่มเลยห้าสิบดิคนไม่เฮงแล้วใครจะเฮงหน่อยแน่เราต้องเฮงสิคะ เลยมีตัวที่มีโล่กันทุกคนอยู่แล้วมีโล่มีแปนกันเกือบจะทุกอ้าว <laughs> อ้าวมาแล้วค่ะหนึ่งนะคะ มันก็มีโล่มีแปนกันหมดทุกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่หรอกจี้โล่ อ่ะมาแล้วหนึ่งขาดอีกเจ็ดนะคะ เรื่องนี้ รอบนี้ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเป็นลางบอกเหตุเลยอ่ะ น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวเปิดแบบเงียบๆ <laughs> ไม่ได้ตัดไม่ดีนะเมื่อมายัง พันละหนึ่งหรอพันละสองได้ไหมอ่ะคือ โอ้เอมาเอก็หายเยอะนะ ดูลัคกี้ไหม ออกไวเท่ากับล่ออะไรล่อซื้อฉันโดนมาแล้วอืมเราก็โดนมาหลายเว้นนะเรื่องนี้ ขอออกลัคกี้สักสองสามชิ้นได้ไหม <laughs> อืม อีกไหมอีกไหมสองแล้วนะเหลืออีกหก เออออก lucky สักสองสามชิ้นจะเป็นอะไรที่เป็นแรงใจนะจะมาอาจจะว่าได้แรงออกอยู่ เรื่องนี้ <laughs> เออ ว้ายตายโหงเนี่ย ออกจริงๆด้วย อืมแต่ว่าเขาต้องเล่นคุณอยู่ละ lucky ฉันไม่ออกเลยจ้าหรอ อ่ะเหลือหกนะคะ เพิ่งผ่านไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ได้มาสองชิ้นก็ถือว่าคุ้มค่านะ คุ้มราคา หกพันหนึ่ง หรออ่ะถือว่าในอยู่ในเกณฑ์รับได้นะ เจ็ดพัน up นี่ก็ ไม่ออก เอา speed สิวะถือโอกาสไหม โอเค อยากไม่มาแหมแค่สองออกอวยเนาะหกชิ้นมันอยู่ไหนล่ะเธอออกยังไม่ออก อ่ะมาเช็คไหมอ่ะไม่ เนี่ย อ๋อตกลงที่ใหม่ต้องใส่ตก ไม่รู้สาวในช่องอ่ะ การที่แบบหลังๆมันเป็นแบบออฟมาตรฐานที่ควรมีแล้วในหนึ่งหนึ่งในสี่ออฟลองที่เราควรมาแล้วสามนะคะทุกคน เอาเอาลืมเปิด lucky สี่ไหม โหขาดอีกตั้งขาดอีกตั้งห้าแน่ ตายโหง ชั้นสามพันก็เลิกละเพราะออกชิ้นเดียวหรอ แหมเธอทำไมชอบทำแบบหยุดๆล่ะ ว้าย <laughs> lucky ออกอีกแล้วโอ้ย lucky สองชิ้นแล้วอะตอนนี้เท่าไหร่แล้วสี่แล้วหรอว้าย lucky ออกดีมาก ออกอีกออกอีก lucky โอ้ lucky ออกดีมากเยอะ เมื่อกี้มันก็ออกแว่ออกอีกแล้ว เมื่อกี้มันก็ออกชิ้นหนึ่ง ว้ายฉันออก lucky มาสองชิ้นแล้วนะรอบนี้ อวยหรออวยกระเทยเวอร์เรื่องเนี้ยขาดอีกสี่ชิ้นเท่านั้น ว้าย โอ้เก็บอวยมากเลยนี่ละหรอสภาพของคนที่เขาปิดน้อยๆเป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าไม่ได้นะขาดอีกสี่ชิ้นก็ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะ เออ ตือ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 โอ้ยตายโหง ตบ ไหนดูหน่อยสิอืม เออ ไม่ออกหรอฉันจะใส่คูณเมืองมีในใจว่าจะคูณเมืองกับดักหรอ การเนี่ยเออ สี่ค่ะและอีก มันจะออก อยากใส่ได้สักสิบซี่อันนี้ คนเยอะแล้วนางกลัวแล้วแบบเขินเลยนะมายังวะ จะมาไหมอะเธอ มายังอือเท่าไหร่ละห้า ห้าแล้วเหรอเหลืออีกเหลือเท่าไหร่เหลืออีกสาม ออกไหมอะโอ้เธอมันไม่อวยแล้วว่าไหนบอกว่าอวยฉัน จบ ห้าพันแล้วนะ ไม่ไม่ปิดห้าพันนะแอบแรงอยู่นะ โอ้แล้วอารยอนฉันล่ะโอ้อารยอนมาบ่อยมากอารยอนมาทุกอาทิตย์งงมาก มาแล้ว เท่าไหร่หก ว้ายมารัวๆเลยมาอีก มาอีกมันต้องมาอีกคือ มาอีกไหมอ่ะ มาไหม ว้าย <laughs> มารัวๆเลยอุ้ยแรงมากเสร็จแล้วเธอเหลืออีกชิ้นเดียวอุ้ยหมดสมัครก็มาเลยเหรอมาเถอะซีสี่ร้อยเนี่ยมาเลยฉันว่านะอีกสี่ร้อยเนี่ยมาเลยจริง มาเลยลักกี้อันเดียวเท่านั้น ออกเลยค่ะ โอ้ยหมดจะมาก็มาเหรอ เนี่ยนะอภินิหารมาแล้วสะพอเออ เออออฟหรือออกพูดชัดๆทำไมล่ะคะออฟนะเออ ออกแม่เออ อืมเป็นไม้ตะพดได้ยังไงวะ มันมันขึ้นเป็นเอสได้ยังไงดวงมันดีเกินฉันว่าอุ้ยมาแล้ว โอ้ยมากว้าย ลัคกี้ลัคกี้สามชิ้นรอบนี้ไป เกมโอยมากนี่หล่อสภาพของเกมโอยเฮ้ยขนลุกจังเลยค่ะทุกคนว้าย ซื้อจะขนลุก อุ้ยนี่หล่อสภาพกันอีเวนต์อวยมันเป็นอย่างนี้หรอคนที่เขาเปิดออกเปิดออกอ่ะ อุ้ยฉันเพิ่งเคยสัมผัสตายโหง ลัคกี้สามชิ้นเธออีเวนต์รอบเนี้ยฉันเปิดได้ตั้งแต่เช้าแล้วอีลัคกี้เอบวกเนี่ย ว้ายตายโหง อุ้ยสองขนลุกเรื่องหรอสภาพการอวยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอีกคนปิดจี้น้อยๆอ่ะ น่ากลัวจัง แอบน่ากลัวอยู่นะเรื่องนี้เออ <coughs> อ่ะนะคะก็ปิดแล้วนะคะเอมี่งบประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เนาะ ก็อวยมากนะคะออกลัคกี้ไปสามชิ้นนะ โอ้โหสุดจริงรอบนี้ ตบ อัพ อ่ะมา กดไปละ ถูกปะเนี่ยบัตรเชิญหลุมดำใช่ไหมฉันจะเชิญคุณไปที่หลุมดำเธอจะไม่สามารถออกมาได้จริงหรือเปล่าเธอไปขังกรงหรอออกไปทำไมออกไปไม่ได้ล่ะ สรุปมีเอฟเฟกต์ลับค่ะขังกรงค่ะ ตบ เอาตักน้ำฟ้าด้วยเหี้ยมากอุ้ยอยากได้อ่ะอุ้ยไม่อยากซื้อ limited อ่ะอยากเก็บออฟนี้ไว้ อ่ะเราต้องซื้อ limited ด้วยนะคะเลิกดีเพื่อความปัวของน้องนะคะ เอออ่ะเดี๋ยวขอซื้อ limited ก่อนเด้อ โอเคนะคะซื้อมาละสามสิบห้าบาทเลิศ จอดน้ำฟ้า มันไม่ตกเมืองได้ตังวะ <laughs> โอ้ยอ่ะเรียบร้อยนะคะ ได้แบบบัตรเชิญทีวีพูเรียบร้อยนะคะ ก็อีเวนต์นี้ก็ถือว่าอวยฉันอยู่มากๆนะคะ ทุกคนสำหรับจี้บัตรเชิญ limited หลุมดำนะ เอออ่ะใครเปิดยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ เก็บอวยปิดน้อยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ save เพจ save อะไรไปด้วยนะคะเผื่อแบบเออเราไม่คาดไม่รู้อนาคตเนาะว่าอะไรจะมาหรือว่าตัวอะไรไม่มานะคะ เรื่องนี้ก็รอกันละกันนะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน อ่านยอง